คลิปนี้มาชมรีวิวรถตัดหญ้าจาก OSUKA กันใช้แบตเตอรี่นะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็มีออกมาหลากหลายรุ่นนะ ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบใช้มือจับแบบสะพายนะ ก็มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ ล่าสุดก็จะเป็นตัว 511 ณ ตอนนี้เขามีแบบรถเข็นออกมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีมาครบทุก segment เลยทีเดียวที่ใช้กับแบตเตอรี่นะครับสำหรับตัวนี้รหัสจะเป็น OCLM415 นะ แล้วก็เซตที่ผมเลือกมาเนี่ยจะมีแท่นชาร์จ แล้วก็มีแบตเตอรี่ 4 แอมป์มาให้ด้วย มาดูจุดเด่นของรถตัดหญ้า OSUKA ตัวนี้กัน แรงตัดดีมีเฟืองเกียร์ส่งแรงเพิ่มนะครับ ตัดพื้นที่ได้กว้างถึง 150 ตารางเมตร ถ้าหากว่าใช้กับแบตเตอรี่ 5 แอมป์นะ ทนทานด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ในส่วนนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่องนะครับ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูข้างในกันนะว่าภายในเซ็ตภายในกล่องนี้เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เก็บออกมาให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ภายในกล่องก็ยัดมาแบบเต็มพิกัดเลยนะครับ อันนี้หลังจากที่แกะออกมาวางเป็นที่เรียบร้อย ในส่วนแรกจะเป็นคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันสินค้า 6 เดือน แท่นชาร์จและก็แบตเตอรี่ 4 แอมป์ตัวเครื่องพร้อมกับด้ามต่อต่างๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นล้อทั้ง 4 ล้อแล้วก็ฝาครอบ กล่องใส่หญ้าความจุ 28 ลิตร อันนี้ก็อุปกรณ์ในการประกอบต่างๆสำหรับตัวนี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับ อันนี้แค่ตัวเปล่าอย่างเดียวนะ สามารถใช้มือเดียวยกได้เลยนะครับ ใบมีดคมช่วยการตัดหญ้ารวดเร็วขึ้นและลดภาระของมอเตอร์ทำให้การตัดหญ้ามีประสิทธิภาพมากขึ้น การออกแบบฝาครอบแบบพิเศษนะครับ ช่วยการตัดหญ้าที่ตัดแล้วเนี่ยตกลงพื้นลดการติดค้างภายในเครื่องได้ดีด้วยนะครับ ในส่วนของการปรับตั้งความสูงเนี่ยสามารถทำได้ถึง 3 ระดับนะครับ ความสูง 25 มิล 45 มิล แล้วก็ 65 มิล มันจะมีเป็นล็อกๆแบบนี้นะ เราก็ปรับขึ้นไปตามนี้ได้เลย มาเริ่มประกอบกันเลย ผมเริ่มจากด้ามก่อนนะครับ สังเกตดูที่ด้ามนะมันจะมีรูอยู่หนึ่งข้างนะครับ เราจะเอาด้านที่มีรูเนี่ยออกมา เพราะว่าจะต้องใช้สกรูในการขันล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีความแน่นค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็กดเข้าไปหมุนๆช่วยนะจากนั้นก็ใส่อีกด้านหนึ่งให้เรียบร้อย ลักษณะสกรูที่เขามีมาในเซ็ตก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการใส่แล้วก็ขันให้แน่น พอตึงมือก็พอนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เช่นกัน ทีนี้มาทำการต่อด้ามนะครับ ตรงนี้ ซึ่งด้ามตัวนี้มันจะมีสวิตช์ติดมาด้วยนะ ก็ใส่น็อตตัวยาวเข้าไปใส่แหวนแล้วก็ หมุนตัวล็อกตรงนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ พอได้ที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการดันตัวล็อกนี้ลงไป มันก็จะล็อกแน่นให้แล้วนะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาเราไม่ใช้งานแล้วนะครับ เราสามารถที่จะดึงล็อกตัวนี้แล้วก็พับในส่วนของด้ามจับตัวนี้ให้มันเล็กลงไป มันจะได้ประหยัดพื้นที่นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการใส่ล้อกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ประกอบไม่ยากนะ เราจะหันด้านนี้เข้าไป แล้วก็ที่แกนล้อเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับเราก็ใส่แหวนรองแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ ซึ่งทั้ง4ล้อเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะ มาดูชัดๆใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่ล้อเข้าไปแล้วก็ตรงแกนล้อเนี่ยถ้าหากว่ามัน จมลงไปเราสามารถดันออกมาได้นะครับ จากนั้นก็ดันคลิปล็อกเข้าไป ในส่วนฝาครอบมันจะมีจุดล็อกอยู่5จุดด้วยกันเราก็เอามาล็อกให้ตรงจุดต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไปไม่ยากนะง่ายๆเลย ส่วนด้านอื่นๆก็ประกอบให้ครบแล้วก็ใส่ฝาครอบเข้าไปแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ มาประกอบกล่องเก็บหญ้ากันตัวนี้ความจุมากถึง28ลิตรนะครับทำมาจากพลาสติกที่มันสามารถมีความเหนียวยืดหยุ่นที่ดี อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบด้านบนสีดำเวลาเรามาใส่เนี่ยเราก็ใส่ให้มันลงล็อกต่างๆพวกนี้นะ ก็ทำการขยับขยับใส่เข้าไป จากนั้นก็ใส่หูหิ้วตรงนี้เข้าไป ใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็ดันเข้าไปแค่นั้นเองนะครับเวลาไปต่อเข้ากับเครื่องตัดหญ้าเราก็จะต้องดึงแผ่นตรงนี้ขึ้นนะจากนั้นก็ใส่เข้าไปแล้วก็ปล่อยแผ่นตัวนี้ลงมา เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกอบก็ทำไม่ยากเลยนะเหลือแค่ใส่แบตเตอรี่ก็พร้อมใช้งานแล้วแบตเตอรี่ก็จะใช้เป็นตัว 4 แอมป์ที่มีมาในเซ็ตนะครับตัวนี้เขามีระบบความปลอดภัยแบบ2ชั้นนะคือมันจะมีกุญแจแบบนี้มาให้เราต้องเสียบกุญแจก่อนนะครับนี่คือชั้นที่1ชั้นที่2จะเป็น safety switch นะครับเราต้องกด safety ก่อนถึงจะกดสวิตช์เครื่องถึงจะทำงานนะครับสวิตช์มือบีบใช้งานง่ายนะครับใช้2มือนะกดสบายเหมาะสำหรับการตัดหญ้าพื้นที่ที่ใหญ่แล้วก็ในส่วนของด้ามจับก็จะมีการหุ้มโฟมออกแบบมาเพื่อความสบายตัดนานๆเนี่ยมันจะไม่เมื่อยล้าและในตำแหน่งตรงนี้นะครับมันจะเป็นตำแหน่งที่บอกให้เราทราบว่าหญ้าเต็มแล้วหรือไม่นะครับถ้าหากว่าหญ้ามันยังไม่เต็มนะเวลาเราใช้งานไอ้ตัวเนี้ยมันจะเปิดออกแบบนี้แต่ถ้าหากว่าหญ้าเต็มกล่องนะเวลาเราใช้งานไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่เปิดออกมา แรงตัดดีตัดเร็วแรงมอเตอร์ไม่ไหม้ด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับมาพร้อมกับเฟืองเกียร์และใบมีดที่คมพิเศษ ในส่วนนี้ก็จะเป็นมุมมองจากด้านล่างนะเวลาเราเปลี่ยนระดับความสูงของตัวเครื่องนะครับก็จะใช้วิธีการดึงแล้วก็ปล่อยแบบนี้เลยนะครับมันจะมี3ระดับให้เราเลือกนะแล้วก็เวลาเราจะทำการถอดใบมีดมาลับคมต่างๆนะครับเวลาเราจะขันคลายหรือว่าขันแน่นก็ตามทิศทางดังนี้เลยนะครับ ป้องกันน้ำเข้าแบตเตอรี่ด้วยฝาครอบนะครับมันจะช่วยป้องกันน้ำกระเซ็นเข้าเครื่องให้เราสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่เกิดปัญหาส่วนแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานร่วมกันกับรถตัดหญ้าตัวนี้ได้ก็มีตั้งแต่ 4 แอมป์ 5 แอมป์และ 7.5 แอมป์นะครับในส่วนของ 7.5 แอมป์เวลาใส่ใช้งานไปเนี่ยมันก็จะใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานมากขึ้นแต่ว่าเวลาเราปิดฝาครอบด้านบนมันจะไม่ค่อยสนิทนะครับมันจะเหลือนิดนึงแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหา ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบานะ น้ำหนักแค่ 7.38 กิโลกรัม ถ้ารวมแบตเตอรี่ 4 แอมป์แค่ 8 กิโลกรัมเท่านั้น และหลังจากที่เราใช้งานเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราสามารถที่จะพับในส่วนของด้ามจับตรงนี้ได้นะครับ เพื่อว่าเวลาไปเก็บเนี่ยมันจะได้ประหยัดพื้นที่ หรือเราไปใส่ท้ายรถก็ได้นะครับ ด้วยน้ำหนักที่เบานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ เวลาเราเข็นไปเนี่ยมันสามารถที่จะเข็นไปแบบเบาๆสบายๆเลยสำหรับพื้นที่ที่สามารถตัดได้เนี่ยสามารถตัดได้กว้างถึง 150 ตารางเมตร ถ้าหากว่าใช้กับแบตเตอรี่ 5 แอมป์นะครับ ถ้าเป็นตัว 4 แอมป์นี่ก็ได้ประมาณ 120 ตารางเมตร แต่ว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะความหนาของหญ้าด้วยนะครับ ยิ่งหญ้าหนามากเท่าไหร่เนี่ยการกินของแบตเตอรี่มันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ ในเรื่องของความแรงในการตัดนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะ เพราะว่ามอเตอร์เป็นแบบ brushless แล้วก็มาพร้อมเฟืองเกียร์แล้วก็ใบมีดคมๆ เวลาเราไปตัดใช้งานเนี่ยตัดได้คมรวดเร็วราบรื่นไม่สะดุดนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราตัดไปนะครับหญ้ามันเต็มแบบนี้แล้วนะเราสามารถถอดไปเททิ้งได้เลยนะครับก็สะดวกสบายมากเวลาเราตัดเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลามากวาดมาเก็บก็คือให้มันตัดแล้วก็เก็บไปในตัวเลย ท่านไหนที่กำลังมองหารถตัดหญ้าไร้สายที่ใช้แบตเตอรี่นะครับของ OSUKA ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวน่าใช้งานเพราะว่าตัวเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับไม่ว่าใครก็สามารถที่จะใช้งานได้มีระบบความปลอดภัยให้ถึง2ชั้นก็คือมีกุญแจแล้วก็มี safety switch ให้ด้วยมือจับก็จะมีการหุ้มโฟมนุ่มๆนะเวลาเราจับใช้งานนานๆไม่ปวดมือไม่เมื่อยล้า มอเตอร์ไร้แปรงถ่านมาพร้อมกับเฟืองเกียร์และใบมีดคมๆนะครับ พละกำลังในการใช้งานแล้วก็ความคมเนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับ และยังมีรับประกันให้ด้วยถึง 6 เดือนนะ ท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่งสามารถกดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description ได้เลย ส่วนราคาก็ตามนี้ครับที่ผมขึ้นให้ดูหน้าจอ เอามารีวิวให้ชมกันพอสมควรนะสำหรับรถตัดหญ้าจาก OSUKA ใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ